เบรกค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้ โอเค อันนี้คือดับ <laughs> เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ยังไม่ได้ใส่แบตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสตาร์ทรถให้น้องก่อนนะครับ เผื่อข้างด้วยนะเวลาเลี้ยวอ่ะ น่าเห็นได้ ใส่เกียร์หนึ่ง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  ถอนเกียร์หนึ่ง ไปปล่อยมัน เป็นไงมั่ง
ก็ ตื่นเต้นดี
แล้วขับง่ายไหม
<laughs> ขับไม่ยากมากค่ะ ได้อยู่
อันนี้มีคาร์ดนะครับให้ดูก่อน นี่นะครับ น้องเขาขับได้เพราะเคยขับรถอะไรมานะ
ไปขับ NSX ค่ะ
อันนี้ก็ขับงี้ก็เหมือนกันนะครับอ่ะน้องเขาขอลองอีกรอบหนึ่งจัดไปครับ นี่นะครับน้องตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่ขับรถเก่งนะครับ รถตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างจะ หนักอยู่นะครับเพราะเป็นตู้ฟู้ดทักนะครับ แต่น้องขับได้นะครับ ต้องมาลองนะครับจะได้รู้นะครับว่าเราขับได้หรือเปล่า เรื่องนิดนึงโอเค อย่าเบรก เป็นไงครับ ตัวเล็กใจใหญ่นะครับบังคับง่ายๆสบายๆนะครับ ด้วยเมืองโคราชบ๊ายบาย บ๊ายบาย